กับขุนแผนไปแล้วใช่ไหมคะ อยู่ทางด้านนี้นางพิมพ์เป็นอะไรบ้างนักเรียนลองดูในภาพ ขุนแผนกำลังเดินทางกลับอยู่ทางนี้นางพิมพ์เปลี่ยนชื่อเป็น วันทองนะคะเมื่อพลายแก้วไปรบแล้วนางพิมพิลาไลยก็เฝ้าฟังข่าวจนกินไม่ได้นอนไม่หลับในที่สุดก็ล้มป่วย นะคะนางศรีประจันก็เลยไปหาสมภารวัดป่าเลไลสมภารอะไรนะคะ ที่เก่งทางการดูดวง สมภารชื่อว่าอะไร นักเรียนดูในภาพไปแล้วในชั่วโมงแรก สมภารอะไรคะ หลวงตาอะไร ฟังนะคะ คราวนี้เป็นคราวเคราะห์ของนางพิมพ์ก็ไปหาสมภารแล้วก็บอกว่า สมภารก็บอกว่าอ๋อแม่พิมพ์เคราะห์ร้ายตอนนี้ถ้าแม่ไม่พรากจากสามีตัวก็ต้องตายแน่ให้เปลี่ยนชื่อใหม่ว่าวันทองและจะดีขึ้นเองนะคะก็จะดีขึ้นเอง นางศรีประจันกลับมาบ้านก็จัดการรับขวัญลูกเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวันทองตั้งแต่นั้นมานางวันทองก็หายเป็นปกติดี ครั้นขุนช้างเนี่ยได้ข่าวว่านางพิมพ์เปลี่ยนชื่อแล้วเนี่ยก็หาย เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเนี่ยก็เลยคิดอุบายชั่วช้าแล้วตอนนี้ นางพิมพิลาไลยเปลี่ยนชื่อเป็นวันทองอาการเจ็บไข้ได้ป่วยก็หายเลยนะคะ ขุนช้างนึกในใจว่าเจ้าพลายแก้วเนี่ยยังไม่กลับมาเป็นโอกาสของเราที่จะต้องแย่งนางวันทองมาครอบครองให้ได้ แล้วขุนช้างก็สั่งบ่าว ชื่อยายกลอยนะคะแล้วก็ยายสายไปขุดกระดูกผีในป่าช้ามาใส่หม้อดินเห็นไหมเห็นไหมเห็นยายกลอยกับยายสายไหมหัวเราะกันฮิ ไปขุดกระดูกผีในป่าช้าเห็นไหมคะ ขุนช้างนำหม้อดินใส่กระดูกตรงมายังบ้านของนางศรีประจันแล้วก็นั่งทำบีบน้ำหูน้ำตาโศกเศร้า คุณแม่ขา เรียก คุณยายศรีประจันว่าคุณแม่ขานะคะแล้วก็ส่งกระดูกมาให้แล้วก็ลำพึงลำพันว่าโอ้ยเจ้าแก้วเอ้ยไม่น่าอายุสั้นเลย ร้องไห้เป็นการใหญ่เลยนะคะ นางศรีประจันได้ยินข่าวว่าพายแก้วตายก็ร้องไห้โหโอ้ยพ่อแก้วเอ้ยนางพิมพ์เป็นไข้ปางตายแล้วเจ้ากลับมาชิงตายไปเสียก่อนนะ ยายสายแม่สื่อฝ่ายขุนช้างเนี่ยตามมาก็ช่วยเสริมเลยนี่แน่แม่ศรีประจันกฎหมายเขาว่าไว้ถ้าใครไปทับแล้วรบจนตายเนี่ยลูกเมียจะต้องถูกยึดถูกยึดนะคะเป็นไม้หลวงเหมือนกับที่อะไรคะ แม่ของขุนแผนต้องหนีไปที่เมืองกาญใช่ไหมเพราะว่ากลัวจะถูกยึดเป็นไม้หลวง ถ้าไม่อยากเป็นไม้หลวงเนี่ยก็ต้องยกวันทองให้พ่อขุนช้างเสียนะยายสายเสริมใหญ่เลยใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแรม3 ค่ำเนี่ยยกขันหมากมาก็แล้วกัน จะเอาอย่างไรก็เอา นางศรีประจันยังไงก็เอา ดีกว่าไปเป็นไม้หลวงใช่ไหม นางวันทองได้ยินวันนัดเวลาก็ดุบ่าวไพร่กระทบ ขุนช้างใหญ่เลยนะคะ พี่สายทองไปไหนเรียกตะพรมมาหาฉันเดี๋ยวนี้งานการไม่ทำเช้าค่ำที่พูดเพ้อเจ้อว่ากระทบขุนช้างนะ ตะพรมก็รีบมานั่งพระเพียบหน้านางวันทองแปร่เลยเห็นไหม เจ้าหัวล้านไม่ช่วยทำงาน ดีแต่เที่ยวโกหกปล่อย ให้ฝูงหมาเข้ามาเห่าอยู่ในบ้าน ว่ากระทบขุนช้าง ขุนช้างโกรธไหม รู้ไหม เมื่อได้ยินวันทองว่ากระทบยายกลอยายสายรวมทั้งขุนช้างจึงชวนกันกลับนะคะว่ากระทบแล้วรีบกลับเลยที่สัญญากันไว้อย่าเหลวไหลล่ะรีบมาตามกำหนดนะยายศรีประจันร้องสำทับอีกพูดสำทับอีกใช่ไหมคะขุนช้างว่าไงเจ้าแม่ฉันลาก่อนล่ะ วันทองยังไม่เชื่อว่าพลายแก้วเนี่ยตายนะคะก็จึงไปหาขลัวตาจู รู้จักชื่อหรือยัง ขลัวตาจูใช่ไหมขลัวตาจู ช่วยทำนาย ขลัวตาจูทำนายว่าไง พ่อพลายแก้วอ่ะเขามีชัยได้เมืองได้ทรัพย์ทั้งผู้คนมากมายรออีกหน่อยก็กลับมาอย่าไปเชื่อใครเขาเลยขลัวตาจูบอกใช่ไหม นางวันทองก็ดีใจจึงกลับมาบอกกับนางศรีประจันนางศรีประจันเชื่อไหม นางศรีประจันบอกแม่ไม่เชื่อดูภาพนี้ดูภาพนี้กลับมาบอกกับแม่หลังจากไปหาขลัวตาจูมาแล้วนะคะ แม่ไม่เชื่อหลับหูหลับตา จับยามสามตาเอาว่าพระสิอีกใช่ไหม มัวรอช้าเขาจะรีบไปเป็นไม้หลวงแล้วสิแล้วเจ้าจะเสียใจเชื่อแม่เถอะแต่งงานกับขุนช้างเสียจะได้สบาย <laughs> ถ้าแม่ไม่เชื่อพรุ่งนี้ฉันจะไปดูต้นโพอธิษฐานที่ปลูกไว้ที่บางลาง ถ้าพี่แก้วตายจริงต้นโพก็จะต้องตายตามไปด้วยแง่ ใครพูดนะใครพูดนะ วันทองจักลืมวันทองเสียงยังไงเนี่ย ปรากฏว่าก่อนที่นางพิมพิลาไลยจะไปดูต้นโพที่อธิษฐานไว้3ต้น ระหว่างขุนแผนนางพิมพิลาไลยและนางทองประสีที่ปลูกด้วยกันใช่ไหมคะที่ไปปลูกไว้3ต้นเป็นยังไงอยู่ทางนี้ ดูที่ใครทำนะตัวใหญ่ <laughs> <laughs> ขุนช้างเนี่ยได้ยินไหม ขุนช้างลอบเข้ามาที่บ้านนางศรีประจันก็ได้ยินคำพูดที่แม่กับลูกพูดกันใช่ไหมก็เลย รีบลงเรือตรงไปยังบางลางที่ปลูกไว้ที่บางลางนะคะในคืนนั้นเอง เร็วเข้าเดี๋ยวจะไม่ทันการบอกบ่าวไพร่ใหญ่เลยนะคะพอถึงก็ไม่รอช้าเลยตรงเข้าไปกระชากต้นโพทันทีนะคะด้วยอำนาจอธิษฐานของพลายแก้วเนี่ยพลายแก้วปลูกไปด้วยอธิษฐานไปด้วยนะคะ กันจอบกันเสียมนะคะคำอธิษฐานในกันจอบกันเสียมได้ แต่กระนั้นต้นโพก็ยังเล็กนักนะคะโดนกระชากบ่อยๆเข้าใบก็ยังทำไมใบก็เลยทำไม ร่วงหล่นเหี่ยวเฉาคามือขุนช้างแถมไม่พอขอเหยียบอีกทีสินี่แน่ตึบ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 ใช่ไหมขอเหยียบสักที รุ่งเช้าเนี่ยนางวันทองก็เลยเดินทางมาที่ต้นโพทั้งสามแล้วก็ต้องตกใจ เป็นไง ไม่น่าเลย ต้นโพเหี่ยวเฉาซะแล้ว วันทองก็เอาข้าวเอาของเครื่องใช้ที่เคยใช้กับพลายแก้วไปถวายวัดเพราะว่าเข้าใจว่าอะไรแล้ว เข้าใจว่าอะไร ต้นโพเหี่ยวเฉาแล้วนี่ดูที่นะเหลือแต่อะไรเหลือแต่กิ่งใบร่วงหมดเลยใช่ไหม ก็เลยเอาข้าวของไปถวายวัด สมภารคงว่าไอ้สมภาร อะไรนะ ผัวตาจูว่าไงผัวตาจู นี่มันอะไรกันสีกา ฉันไปดูต้นโพที่ฐานมาแล้วเห็นว่าเหี่ยวเฉาหมดจะว่าพลายแก้วไม่ตายได้อย่างไรข้าวของทั้งหมดจะอุทิศส่วนกุศลให้พ่อพลายแก้วเจ้าค่ะ อะไรบอกกับอะไรคะ พระไปอย่างนั้นนะคะ นี่ใครมานั่งพับเพียบอยู่เนี่ยใคร เอ่ย <laughs> ตอนนี้เป็นตอนนางศรีประจันยกนางวันทองให้ขุนช้างนะคะต่อจากที่วันทองไปพบต้นโพ ที่อธิษฐานไว้ที่ขุนแผนปลูก เหี่ยวเฉาไปแล้วนะคะ บัดนี้ลูกเตรียมเรือนหอไว้เสร็จแล้วจะมาหารือแม่ให้รื้อหอเก่าแน่จะรื้อหอใคร จะรื้อหอใครคะรื้อหอขุนแผนใช่ไหม จะรื้อหอ ให้แล้วเสร็จนะคะแล้วก็จะมา เอาไปไหนทราบไหม รื้อหอเก่าเอาไปถวายวัดแล้วก็ปลูกเรือนหอของลูกให้ใหญ่โตมโหฬารแทน นางศรีประจันดีใจใหญ่เลยอย่างนี้ถึงจะสมมาเป็นลูกเขยฉัน เอาเลยพระช้างจะทำอะไรก็เชิญเลย ฝ่ายนางทองประศรีแม่ของพลายแก้วเนี่ยได้ข่าวของลูกก็เลยทำไมคะเดินทางมายังสุพรรณบุรีและก็ไปบ้านของนางศรีประจันเห็นเรือนหอของลูกเนี่ยหายไปก็ตกใจ นางก็เลยไปสอบถามนางศรีประจันนางศรีประจันว่าไงนะ ก็เพราะพลายแก้วน่ะไปทับคราวนี้ตายซะแล้วทิ้งลูกสาวฉันเนี่ยเป็นไม้ผ้าผ่อนข้าวของทั้งเรือนหอก็เลยเอาไปไหนเอาไปถวายวัดหมดเลยนะคะ นางทองประศรีก็เถียงว่าใครว่าลูกฉันตายไม่เห็นมีข่าวบ่าวไพร่ที่ไหนไม่เห็นมีกลับมาเลย มันติดคุกอยู่จะมาได้ยังไงขุนช้างได้ข่าวมาเล่าให้ฟัง ใครพูดนะใครพูดนะนางศรีประจันก็ว่า วันทองไปดูที่ต้นโพอธิษฐานก็เห็นใบร่วงหล่นเหี่ยวเฉาอย่างนี้จะไม่เชื่อได้อีกเหรอ ใช่ไหม นางทองประศรีก็ถามว่าใครมาเล่าให้ฟังนางศรีประจันก็บอกว่าใคร ขุนช้างมาเล่าให้ฟัง ขุนช้างมาเล่าให้ฟัง นางวันทองก็เลยทำไมคะเห็น แม่สามีมาก็ร้องไห้ดีอกดีใจด้วยนะคะว่าอะไรคะนางวันทองเนี่ยอยู่ในห้องได้ยินเสียงแม่สามีมาก็ดีใจรีบออกมาหายกมือไหว้น้ำตาก็ไหลพราก เดชะบุญแม่มาทันขุนช้างเนี่ยหาว่าพี่แก้วเนี่ยตายแล้ว แม่ศรีประจันเนี่ยก็รับปากว่าจะให้ลูกเนี่ยแต่งกับขุนช้างลูกจะหนีไปหาแม่ก็อยู่ไกลเหลือเกินนะคะอยู่ถึงกาญจนบุรีนั่นแน่ นางก็เลยบอกว่าให้นาง ไปอยู่กับ แม่สามีก็คือนางทองประศรีด้วยนางทองประศรีก็ทำไมคะ ยังไม่ทันจะพูดว่าอะไรเลยนางศรีประจันก็ทำไมแล้ว ต่อว่าต่อขานกันใหญ่เลยทั้งสองคนเนี่ยเถียงกันเป็นการใหญ่เลยนางศรีประจันก็เลยบอกว่า อะไรคะ นางทองประศรีก็บอกว่าอะไรคะ ลูกชายฉันมันไม่ดีเองห้ามก็ไม่ฟังแต่แรกเลยว่าอย่าให้มาคบกับพวกอย่างหล่อนอย่างหล่อนก็คืออย่างนางศรีประจันนะคะว่าจะเสียหายในภายหลังไม่น่าเลยว่าแล้วก็ทำไม กลับนั่งเรือกลับนะคะนางทองประศรีเนี่ยเจ็บใจกลับไปเมืองกาญตัดญาติขาดมิตรกับฝ่ายของนางวันทองนะคะนางวันทองก็ร้องตามแต่ทำไมคะ นางทองประศรีเนี่ยลงเรือนไปแล้วนั่งเรือแล้วนะคะ นางวันทองเนี่ยวิ่งตามไปนางศรีประจันก็วิ่งคว้าไม้ไล่ตีนะคะแล้วก็บังคับให้บ่าวไพร่เนี่ยทำไมจับนางวันทองไว้นะคะให้ขึ้นเรือน กล่าวถึงขุนช้างเป็นไงคะ ขุนช้างอยู่ทางนี้ก็ปลูกเรือนหอใหญ่เลยเอาให้ใหญ่กว่าขุนแผนอีกนะ แล้วก็ทำไม จัดขบวนขันหมากทำพิธีแต่งงานที่บ้านของนางศรีประจันแต่นางวันทองไม่ยอมออกจากห้องจนกระทั่งเสร็จพิธีนะคะขุนช้างก็เลยนอนเฝ้าหอคนเดียว นางวันทองยอมเข้าหอขุนช้างไหมคะ ไม่ยอมนะคะตอนนี้ขุนช้างยังไม่ได้นางวันทองนะกล่าวถึงพลายแก้วเนี่ยพอกลับมาแล้วพลายแก้ว กลับมาจากศึกเชียงทองแล้วก็ได้ชัยชนะนะคะมายังกรุงศรีอยุธยาสมเด็จพระพันวษาก็พระราชทานบรรดาศักดิ์ให้เป็นตอนนี้ได้เป็นขุนแผนยัง ได้เป็นแล้วได้เป็นขุนแผนแสนสถานนะคะแล้วขุนแผนก็พานางลาวทอง ล่องเรือออกจากกรุงศรีอยุธยามายังสุพรรณบุรีอันนี้นางลาวทองมาด้วยนะคะ ป่านนี้น้องพิมพ์จะเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่รู้แม่หนีบมาคนยังคิดถึงอีกคนหนึ่งใช่ไหมพอเรือมาเทียบท่าหน้าบ้านนางสายทองซึ่งเป็นพี่เลี้ยงของ นางพิมพิลาไลยนะคะก็มารับหน้าไว้ มาดูนางสายทองเนี่ยแลเห็นเข้าก็รีบไปแจ้ง แก่นางวันทองและก็นางศรีประจันนะคะนางวันทองก็ดีใจเป็นหนักหนารีบลงมาหาขุนแผน เห็นไหมมากอดขากอดแข้งขุนแผนใหญ่เลยเห็นไหมคะ แล้วก็ร่ำให้เล่าเรื่องที่ขุนช้างมาทำกลลวงให้ขุนแผนฟังก็คือเอากระดูกมาลวงใช่ไหมคะว่าบอกว่าขุนแผนตายนางวันทองไม่เชื่อไปหาขรัวตาจูขรัวตาจูบอกว่าไม่ตายก็เลยไปดูอะไร นะคะ ไปดูต้นโพสรุปแล้วตายก็เลยเอาข้าวของมาถวายหลวงตาจูหัวตาจูใช่ไหมคะ เป็นกลลวงนะคะเล่าให้ขุนแผนฟังขุนแผนเป็นไง ขุนแผนก็โกรธใหญ่เลยเจ้าเพื่อนทรยศอย่างนี้เอาไว้ไม่ได้ต้องฆ่าเสียให้สิ้นทั้งบ้านเลยนะ ปรากฏว่านางลาวทองเนี่ยฟังอยู่ในเรือก็ตกใจ คิดว่าขุนแผนจะไปฆ่าขุนช้างนะคะก็เลยตรงเข้าห้ามไว้อย่าเจ้าค่ะ พี่อย่าหุนหันพลันแล่นไปโดยฟังความข้างเดียวว่าใครอีกว่า นางพิมพิลาไลยอยู่ๆใครจะกล้ามาลื้อเรือนหอไปได้ถ้าไม่รู้ไม่เห็นเป็นใจด้วยกันตื้นลึกหนาบางเป็นอย่างไรจงพี่จงตรองดูให้ดีก็บอกให้ขุนแผนคิดดูให้ดีนะคนจะยกเรือนหอไปได้ยังไงถ้าเจ้าตัวไม่ยินยอมพร้อมใจใช่ไหมนางวันทองได้ยินเขาก็โกรธจัดจนตัวสั่นพูดยังกับต่อว่านางลาวทองเขาพูดยังกับตาเห็นยังกับ ตัวเองรู้ดีไปหมดทุกเรื่องเลยใช่ไหมทั้งสองคนก็เลยมีปากเสียงกันทะเลาะกันขุนแผนห้ามไหม ขุนแผนห้าม แต่นางวันทองฟังไหมคะอารมณ์โกรธขึ้นหน้าแล้วมาแล้วยังหนีบอะไรมาด้วย ภาษาชาวบ้านบอกเอายังเอาเมียน้อยมาด้วยใช่ไหมทนไม่ได้แล้วให้แถมยังให้เมียน้อยมาว่าตัวเองอีกยอมได้ไหม ยอมไม่ได้นะคะขุนแผนก็ตรงก็ห้ามยิ่งโกรธใหญ่เลย ขุนแผนก็เลยทำไมคะโกรธนางวันทองไหมโกรธนะคะนางวันทองก็ด่า ภาษาชาวบ้านบอกด่าเสียหายหยาบคายขุนแผนก็ทนฟังไม่ได้แล้วก็เลยคว้ามีดขึ้นแล้วก็อะไรคะ ชักดาบออกมาเงื้อง่าจะฟันนางวันทองนางวันทองเห็นก็ตกใจตัวสั่นหนีเข้าห้องไปตอนนี้สนุกสนานมากนักเรียนลองไปหาอ่านดูนะคะจะเป็นบทที่โต้ตอบกันระหว่างนางวันทองกับ ขุนแผนนะคะ นางวันทองร้องไห้แล้วไปไหน นางวันทองเห็นขุนแผน ทำเช่นนั้นก็ทำไมคะอยู่ไม่ได้แล้วนอนร้องไห้แล้วก็ตัดสินใจที่จะไปทำไมนี่ขุนแผนจะเงื้อดาบจะมาฟันนางวันทองและห้ามไม่ฟังใช่ไหมคะแถมพูดจาไม่ดีอีกนางวันทองเสียใจตัดสินใจผูกคอตายนางสายทองเนี่ย ร้อง ให้ช่วยนะคะแม่แม่วันทองจะผูกคอตายมาช่วยกันหน่อยเร็วขุนแผนเคืองนางวันทองมากได้ยินสายทองร้องเช่นนั้นก็ไม่สนใจนะคะ ไม่สนใจแล้วเราจะไปเมืองกาญ ฝ่ายขุนช้างนอนเฝ้าหอถึง15 วัน นางวันทองก็ยังไม่มาผีสางเทวดาจ๋าดลบันดาลให้แม่วันทองของลูกมาหาหน่อยเถอะเนี่ยขุนช้าง กล่าวถึงขุนช้างนะคะ ฝ่ายนางศรีประจันเนี่ยเข้าไปปลอบลูกสาวนะคะลูกสาวกำลังเสียใจร้องไห้ใหญ่เลยก็หวังจะให้นางวันทองตัดใจจากขุนแผนนะคะว่าไม่รักลูกแล้วล่ะไปได้สาวเชียงใหม่มาแล้วเนี่ยแต่ก็ไม่สำเร็จนางโมโหก็เลยฉุดกระชากลากถูนางวันทองบังคับให้เข้าหอกับขุนช้างนะคะนางวันทองเนี่ยจะร้องจะดิ้นรนเท่าไหร่ก็สู้ได้ไหมสู้ไม่ได้นะคะ สุดท้ายแล้วนางพิมพิลาไลยก็ตกเป็นภรรยาของ ขุนช้างเพราะว่าถูกมารดาบังคับและตัวเองก็เสียใจนะคะ ผ่านไหม ผ่านอ้าวเหลือเวลาน้อยนิด แต่คงจะทัน ให้เรียนตอบคำ